ว่าปาณาติปาตนี้นะ ว่าโดยบัญญัติคือโดยโวหารหรือบัญญัติได้แก่สัตว์แต่ว่าโดยปรมัตถ์ก็ได้แก่ชีวิตินทรีย์นะ คือเราพูดกันว่าฆ่าสัตว์ฆ่าสัตว์ความจริงสัตว์บุคคลมันเป็นสมมติมันไม่มีจริง ความจริงเรามุ่งหมายจะตัดรอนชีวิตินทรีย์ก็นะ คือตัดรอนในอะไรไอ้ความเป็นไปของอัตภาพ ให้ขาดสะบั้นลงเพียงแค่นี้นะ รู้เห็นอยู่เห็นอยู่ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งมีชีวิต ก็ทำลายเสียอย่าให้มีชีวิตอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าตัดชีวิตินทรีย์นะ ท่านก็ขยายไปอีกทีว่า องค์ธรรมของปาณาติปาตนั้นได้แก่เจตนาที่ฆ่า คือเจตนาที่เป็นไปทางทวารใดทวารหนึ่ง แห่งบรรดาทวารสองคือกายทวารกับวจีทวารนะ ที่ทำความพยายามในการ ตัดขาดซึ่งชีวิตอินทรีย์ให้ตั้งขึ้นนะเนี่ยเป็นอย่างนี้ พูดง่ายๆว่าเจตนาที่คิดจะฆ่านะ อันนี้ ดี วินิจฉัยออกมาอย่างนี้ดี เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเราอาจจะสำคัญว่าสักแต่ว่าทำให้เขาตายก็เป็นปาณาติปาต นะแต่ท่านไม่ได้ว่าอย่างนั้นท่านบอกว่าถึงสภาวะแล้วนะได้แก่วัฏกะเจตนาคือเจตนาจะฆ่าคือความคิดจะฆ่า ด้วยเหตุนี้ก็เป็นอันว่า ทำให้เราเบาใจได้ เราทำสัตว์ตายมากมายแค่ไหนเพียงไรก็แล้วแต่แต่ ไม่มีเจตนาจะฆ่ามันแล้วก็ไม่ชื่อว่าปาณาติปาต เห็นชัดๆแล้วก็กรณีที่หมอรักษาคนป่วย นะบางทีเขายังไม่ตายนะท่านถ้าหมอไม่รักษา เกิดมารักษาถึงได้ตายเพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าพอไปหาหมอเราโอ้ไม่ได้นะต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัด ตายเพราะการผ่าตัดเนี่ยมี นะมีเยอะแยะไป เป็นมะเร็งอะไรต่ออะไรนะ พอจะอยู่ยืดไปได้สักปีสองปีพอเข้าโรงพยาบาลถูกฉายแสงเขาเท่านั้น นะ มันแพ้แสงมั่งอะไรมั่งร่างกายทรุดโทรมไม่กี่วันตายแล้วเนี่ยจะว่าไม่ตายเพราะรักษาเนี่ยไม่ได้นะ แต่ ทางแพทย์เขาเห็นว่ามันมีโอกาสที่จะหายอยู่ก็ต้องรักษาโดยวิธีนี้ทีนี้เกิดตายขึ้นมาก่อนก็ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> อย่างนี้ก็ไม่ชื่อว่าฆ่าเพราะไม่มีเจตนาจะฆ่า แต่ว่าคนเราเนี่ยมันเสียอย่างนี้ บางทีทำให้สัตว์ตายด้วยไม่มีเจตนา แต่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ เนื่องจากขาดความ อาการสดับตับฟังที่ถูกต้องนะ ก็กลายเป็นฆ่าไปครับ เพราะว่า กรรมเนี่ยท่านบอกว่าประกอบด้วยเจตนาสามใช่ไหมเจตนาก่อนทำ เจตนาหลังกำลังทำ แล้วเจตนาหลังทำ ทีนี้เจตนาก่อนทำไม่มี กำลังทำก็ไม่มีครับ นะแต่หลังทำมันเกิดมีเป็นบาปขึ้นมาจนได้ ท่านทั้งหลายอาจจะเคยเป็นอย่างนี้นะ ฝนตกสาดเข้ามาในห้องรีบปิดหน้าต่าง และไอ้บานหน้าต่างก็เลยเป็นหนีเพราะจิ้งจกตาย นะ นี่เพราะจิ้งจกตายความจริงไม่เป็นบาปไม่เป็นกรรมอะไร สักแต่ว่า จิ้งจกตัวนั้นน่ะมันเสวยกรรมของมันอย่างเดียวนะไม่ใช่ด้วยความพยายามของคนอื่นทำให้ตาย แต่เพราะความที่เป็นคนที่ไม่ฉลาดพอเห็นนะแทนที่จะปรง สังเวชอย่างนี้เป็นต้นนะกลับว่า สมแล้วไม่ใช่ที่ใช่ทางของเองนะว่างั้น <laughs> มาซุกซ่อนอยู่ในที่นี้เนี่ยเจตนาฆ่านะอิงอาศัยเข้าไปแล้วนะครับ เพราะว่าเกิดความประทุษร้ายขึ้นมาแล้วเนี่ยด้วยความที่ไม่ฉลาดเข้าไป นะ <coughs> ก็กลายเป็นปาณาติบาตไป ฆ่าสัตว์ไป เนี่ยมันลำบากอย่างนี้
ลายที่ไม่ครบองค์
อะไรครับ
ลายที่ไม่ครบองค์
ไม่ครบองค์หมายความไม่ครบองค์ ไอ้องค์ของปาณาติบาตนั้นมีห้าเดี๋ยวจะว่านะ เดี๋ยวจะว่า นะ แต่อยากจะขอพูดรายละเอียดเกี่ยวกับปาณาติบาตในด้านอื่นซะก่อนนะ คือรวมความว่าได้แก่เจตนาที่ฆ่า แต่ไม่ใช่เกิดเจตนาฆ่าขึ้นมาแล้วก็เรียกว่าปาณาติบาตทีเดียวนะ ถ้าการฆ่านั้นยังไม่สำเร็จ เพราะว่าท่านบอกว่าเจตนา ฆ่าที่เป็นไปทางกายทวารวจีทวารทวารใดทวารหนึ่ง ชื่อว่าปาณาติบาตมันยังมีทวารอีกนะยังมีทวารอีกเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเป็นผู้สำรวมกายวาจาดีแล้วนะ อกุศลกรรมบทเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำง่ายนะสำหรับคนที่สำรวมมันประกอบด้วยองค์อีกหลายอย่างนะ ไม่ใช่ว่าจะทำง่ายแต่ทีเดียว ถ้าใครทำอกุศลง่ายเนี่ยก็แสดงว่าโอ้ยมันเหลือเกินนะเหลือเกินนะ เรียกว่า เขาซ่องเสพมาทางนี้ซะจนคล่องนะปัจจัยสมทบกันได้เร็ว <laughs> มันเป็นอย่างนี้ยังอาศัยทวารอีกคิดจะฆ่าอยู่ก็จริงแต่ถ้าหากว่าไม่ขยับกายไม่ เอื้อยเอ่ยเอื้อนวาจาอย่างนี้สัตว์มันจะตายไหม จะตายไหมครับ เราอยากให้เขาตายแต่เราไม่ขยับเขยื่อนตัวนะ ปิดปากเงียบๆแล้วเขาจะตายไหมไม่ตายหรอกนะ <laughs> ไม่ตายเพราะฉะนั้นปาณาติบาตก็ย่อมสำเร็จไม่ได้ มันต้องมีการ ขยับเขยื่อนกายกับวาจาซะก่อน นะเพราะว่า กายวาจาเนี่ยเป็นทวารของกรรม ปาณาติปาตเป็นกายกรรมก็จริงแต่อาศัยทวารสองคือกายทวารกับวจีทวารนะ ทวารของกรรมมีสามกายทวารวจีทวารมโนทวาร เพราะเหตุนั้นนั่นเองกรรมจึงมีสามจำแนกตามทวารคือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม นะ ปาณาติปาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจารเนี่ย อาศัยกายทวารเป็นส่วนมากเลยชื่อว่ากายกรรมส่วนมากนะเอาส่วนมากมาจำแนกชื่อ แต่ว่าอาศัยวจีทวารก็มี หมายความว่าถ้าฆ่าเอง นะลงมือฆ่าโดยตนเองจับมีดจับพระตรงเข้าไป ฆ่าฟันเขาอย่างนี้อย่างนี้อาศัยกายทวารแต่ถ้าไม่ฆ่าเองสั่งให้คนอื่นไปฆ่า อย่างไป บอกคนนั้นไปฆ่าทีนะเหมือนผู้บังคับบัญชา ใช้คนที่ใต้บังคับบัญชาบอกว่าข้าศึกมาประชิดแล้วนะ ออกไปปะทะไว้สู้รบกันอย่างนี้ก็ใช้กับเท่ากับใช้ไปฆ่า อย่างนี้เขาเรียกว่าปาณาติปาตวจีทวารนะ คือว่า ไม่ได้ฆ่าโดยตนเอง นะ บอกกล่าวให้คนอื่นเข้าไปฆ่า เนี่ยยังต้องประกอบด้วยทวารอีก ถ้าหากว่าไม่ขยับเขยื้อนทั้งกายทั้งวาจาแล้วแม้มีเจตนาจะฆ่าอยู่ปาณาติปาตก็ยังไม่สำเร็จนะ แต่ว่าจะไม่เป็นกรรมแค่ทีเดียวก็หาไม่นะ เพราะขึ้นชื่อว่าเจตนาแล้วมันก็เป็นกรรม เป็นกรรมทั้งนั้นแหละแต่มันจะเป็นกรรมมาบทด้วยหรือไม่นั้นก็อีกประการหนึ่งนะ เพราะว่า เจตนา ที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งไม่จำเป็นต้องเป็นกรรมบททุกครั้ง แต่สามารถเป็นกรรมได้ทุกครั้งนะเจตนาที่เป็นกุศลอกุศล เมื่อท่านอธิบายอย่างนี้ก็แสดงว่าคำว่ากรรมกับคำว่ากรรมบทเนี่ยมันต่างกัน นะ ต่างกันยังไง ลองดูตามหลักฐานที่มานะ คือหลักฐานที่มาก็อยู่ในอรรถกถาสัทธรรมปกาสินี ภาค 2นะ ท่านบอกว่ากุศลากุศลาปิจะ ปฏิสันธิชนกาเยวะ กัมมปถาติวุตตา วุตตาวเสสาปฏิสันธิชนะเน อเนกันติกตากัมมปถาตินวุตตาแปลว่า ทั้งกุศลทั้งอกุศลนะ เฉพาะที่ทำปฏิสนธิให้เกิดเท่านั้น เรียกว่ากรรมบท นะจับความได้ไหมครับ คือว่าให้ผลเกี่ยวกับปฏิสนธิคือทำสัตว์ให้ไปเกิดเท่านั้นถึงจะชื่อว่ากรรมบทนะ กุศลอกุศลที่เหลือจากที่กล่าวแล้ว นะ เพราะความที่ไม่แน่นอนในการทำปฏิสนธิให้เกิดจึงไม่เรียกว่า กรรมบท เนี่ยคำว่ากรรมบทอย่างนี้ต้องหมายถึงว่าจะต้องทำปฏิสนธิให้เกิดเท่านั้นเพราะฉะนั้น กรรมใดถ้าหากว่าไม่ได้ทำปฏิสนธิให้เกิดเพียงแต่ตามให้ผลในประวัติการ เช่นว่าได้เกิดมาเป็นมนุษย์ใช่ไหมฮะได้อัตภาพมนุษย์เนี่ยเรียกว่า ได้ปฏิสนธิในภพภูมิที่ดีด้วยกรรมดีอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าเป็นคนขี้โรคอ่อนแอ นะโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนก็แสดงว่าอกุศลกรรมนั้นมันตามให้ผลหลังจากปฏิสนธิแล้ว ทำให้เขาเป็นคนขี้โรคต้องเสวยทุกขเวทนาอยู่เนืองๆอย่างนี้ก็แสดงว่า กรรมชั่วมีการฆ่าสัตว์เป็นต้นนั่นนะเขาทำยังไม่ทันได้สำเร็จมีเพียงเจตนาจะฆ่านะ หรือว่าพยายามจะฆ่าแล้วแต่ว่ามันยังฆ่าไม่สำเร็จ นะ ก็ยังไม่ถึงกรรมบท แต่เรียกว่ากรรมเฉยๆและกรรมนั้นแหละไม่สามารถจะให้ปฏิสนธิได้เพราะว่ายังไม่ครบองค์กรรมบทนะ ก็จะตามให้ผลในประวัติการคือหลังจากปฏิสนธิแล้วกลายเป็นคนขี้โรคนะ โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนมาก อย่างนี้ เพราะฉะนั้นกรรมกับกรรมบทนะต้องแยกกันนะแต่ชื่อมันก็บอกแล้ว นะชื่อก็บอกแล้วก็กรรมบทเนี่ย กรรมที่เป็นทางให้ไปสู่สุคติทุคติก็หมายความเป็นกรรมที่ไปปฏิสนธิในสุคติทุคตินั่นเองนะ เนื้อความเกี่ยวกับปาณาติปาตก็ยังมีอยู่อีก นิดหน่อยนะฮะ แต่เวลาก็มีไม่พอแต่แล้วเพราะหมดลงแต่แล้วก็เห็นจะเอาไว้ต่อ ในวันอาทิตย์ปลายเดือนหน้านะวันนี้ก็ขอจบด้วยลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ก็ขอใคร่ขออนุโมทนา ในกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจสดับตับฟัง เรื่องราวในพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับกรรมในวันนี้ด้วย ขอให้กุศลอันนี้จงเป็น เหตุเป็นปัจจัยที่มีกำลัง ยังความสุขสวัสดีในทางที่ชอบให้เกิดขึ้นแก่ตัวท่านทุกคน สาธุ